ลดระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้เรามาบ้านนอเอ็มอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าคุณเธอยังไม่มั่นใจในความสะอาดของบ้าน ก็เลยต้องมาทำใหม่เป็นการฆ่าเชื้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านของนอเอ็มตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่หลายๆคนเนี่ย ดู วิดีโอชุดแรกไปนะคะ แล้วก็ เห็นความ สกปรกใช่ไหมคะ แต่ว่ามาวันนี้นอเอ็มบอกว่าเธอมั่นใจแล้วที่จะโชว์บ้านอย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ขยะนู่นมันห้อยอยู่ข้างในขวามือข้างในสุด
นะคะ จากที่ว่าวันนั้นน้ำท่วมเยอะมาก แต่วันนี้น้ำลดลงแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าวันนั้นเราใส่รองเท้าเข้าบ้านใช่ไหมคะ เพราะว่าเรากลัวเท้าของเราสกปรก แต่วันนี้เราถอดรองเท้าได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ พื้น เริ่มสะอาดแล้ว วันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายในการที่จะ จัดข้าวของก็คือตู้ต่างที่เห็นตรงนั้นนะเห็นไหมคะ ตู้ต่างเยอะแยะไปหมด เราจะจัดให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ นอเอ็มอยู่ไหนเอ่ย นอเอ็มเจ้าของบ้านอยู่ไหนจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันที่ค่อนข้างสะอาดจริงๆวันนี้ก็ทำกันเป็นรอบที่3มาแล้วค่ะก็จริงๆแล้วน้ำระดับน้ำก็ถ้าเทียบกับบ้านอื่นๆที่เขาเจอภาวะรุนแรงกว่านี้ก็ถือว่าเราน้อยนิดนะคะแต่สำหรับ ที่เคยเจอเป็นครั้งแรกก็ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันที่บ้านก็มีส่วนที่เสียหายก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าพอดีไม่ได้เก็บของหมดนะคะมันก็เลยเกิดความเสียหายก็พื้นก็สะอาดดีแล้วนะคะก็
ห้องน้ำพร้อมโชว์ยังคะ
ห้องน้ำพร้อมโชว์ค่ะยกเว้นประตู
เห็นไหมคะ
สวยไหม
ในที่สุดห้องน้ำก็มาเป็นห้องน้ำอันดับหนึ่งของบ้านนี้แล้วนะคะ เธอจัดเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ
ก็อาจจะมีอะไรที่เอาออกไปบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
เราจะไม่ฉายตรงขวาสุดนะคะ เพราะเธอตากบราไว้อยู่ นะคะ
เรามีปลั๊กที
ดอกไม้ที่ยังสวย
่น้ำท่วมด้วยอะค่ะตรงนี้เรามีปลั๊กที่น้ำท่วมนะคะก็ตอนเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราเคยดูทีวีเขาบอกว่าวิธีการที่จะดูว่าปลั๊กรั่วไม่รั่วนะคะให้เอานิ้วแหย่เข้าไปอะค่ะถ้ามันดูดก็แสดงว่ามันรั่วถ้ามันไม่ดูดก็แสดงว่ามันไม่รั่ว
ค่ะ เอามาแตะที่ลิ้นก็ได้นะคะ
เอาแหนบใส่เข้าไปก็ได้ค่ะหาเหล็กอะไรแหย่เข้าไป
สองข้างนะจ๊ะ
ก็สามารถที่จะทำได้นะจ๊ะ ก็วันนี้
อันนี้คือฝาข้างนี้คือ
ก็เพิ่งขัดเมื่อเช้าเมื่อกี้นี้เดี๋ยวก็จะรื้อเหมือนกัน
เพิ่งขัด ค่ะ ฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะตั้งวงรับประทานอาหารเล็กน้อยวันนี้อาหารอีสานแล้วก็เราก็อยากให้เห็น
อะไรคะ
อันนี้ นั่นนี่
อันนั้นน้ำเต้า
นี่คน
กุ้งหอยปูปลาคะ
ไอ้บุ๊มนี่อันนี้แขกอันนี้น้องเพิ่งรู้จักกันวันนี้นะคะก็แวะมาอันนี้
ครับผม น้องสุ
คนที่เล่น Facebook ปีหนึ่งเล่นครั้งหนึ่งอะค่ะแล้วไร้ซึ่งสังคมก็วันนี้เราจะทานอาหารแล้วเรามีเสือ
อ๋อ
เสือลาย
ไม่ใช่อ่ะ
โชว์หน่อยฮะ
โอเค
มันคุ้นๆนะฮะตอนสมัยฉันเป็นเด็กอะค่ะ
ก็ข้างหลังก็มีนี่ยังไม่ได้ใช้ก็เราครบพอดี4
โอ้โห
คนนะคะเดี๋ยว
ยักษ์ซ้ายยักษ์ขวา
เนี่ย
น้ำเต้าขอโทษนะน้ำเต้ากุ้งหอยปูปลานะฮะ
สวัสดี เอาวาง
เฮ้ยสมัยนี้มันยังมีอยู่อีกอะ
จานวางตังด้วย จานวางด้วย
อ๋อ
เราอยู่ไกลบ่อน้ำทำไม
ขนม
อื
มา
มเดี๋ยวเราจะรับประทานอาหาร
ข้าว ค่ะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ้านเรียบร้อยกว่านี้แล้วก็ภาค3วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาดูในครัวไหม
ในครัวที่เราขัดวันนั้น
ใช่
เฮ้ยจะเอาลองจริงไหม
มันจริงๆเมื่อเช้ามันสวยกว่านี้แต่พอดีว่าจะขัดพื้นก็เลยเอาของขึ้นไปวางไว้เหมือนเดิม
มีไอ้นี่เหรอ
อืม
ไอ้
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายฆ่าเชื้อค่ะเธอจะเอาให้เหมือนโรงพยาบาลนะ
เดี๋ยววันนี้จะระดมพลนะคะสี่เสาเทเวศ
อืม
พวกนี้นะคะพวกสาวๆภูทรนะคะ
เออ
คนนี้มาคนนี้บุรีรัมย์ค่ะแล้วนู้นศรีสะเกษ
เออ
เธอบอกว่าฝรั่งแถวบ้านเธอรวยมาก แต่อีนี่ได้มา <laughs> ขี้เหนียวมาก
ช่างเถอะค่ะ
บ้าโสด
ช่างเถอะค่ะ
เอาโสดเหรอ
โสดจะหาอยู่
ตายละไม่เหมือนฉันเลยฉันน่ะเรียงคิวช่วยเรียงคิวอยู่หน้าบ้านน่ะถุยน้ำลายใส่
โสด
หน้าบ้านเลยไม่แห้งหัวกระไดเลยไม่แห้งถูกต้องเออ
หน้าบ้านเลยไม่แห้งถูก ก็เดี๋ยว
สมัครคุณเล่
นี่ เดี๋ยวพวกนี้นี่ใครอย่าถามนะว่าผ้าม่านเกิดอะไรขึ้นตลกไหมนี่คือที่ใส่ผ้าม่าน
อ้าว ไม่ใช่โคมลอยเหรอ
ไม่ใช่โคมลอยคือการนกมันชอบขึ้นไปข้างบนแล้วมันชอบอื้อใส่ผ้า
อ๋อ
ก็เลยเอามันห่อไว้นี่ไหนไอ้ที่อยู่ในกรงนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ลูกๆของเขา
จ้ะ ค่ะ
ซึ่งอพยพไปด้วยกันในวันนั้น
ก็เลี้ยงตั้งแต่ไข่อะค่ะยันบินได้แล้วตอนนี้จะออกไข่แล้วจะจับคู่ละ
ยังไม่เห็นแมว อ่า
ค่ะก็โอเคก็เดี๋ยววันนี้ก็เราจะทำความสะอาดกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะก็จะเช็ดผนังแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะเก็บของ
อ่าฮะ อือฮึ
ลงกล่องเพื่อที่พรุ่งนี้จะยกของทั้งหมดลงแล้วก็เดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้าวันสองวันมาอังคารพุธแล้วก็เชิญป้าเต่าอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ก็คือจะชวนป้าเต่ามาอัดวิดีโอบ้านที่เสร็จเรียบร้อยแล้วมา on air กันนะคะแล้วในวันนี้ก็สวัสดีค่ะพบกันใหม่บ๊ายบาย
โอเค